แข่งกินอาหารสีเหลืองด้วยงบคนละ300 บาทภายใน 3 ชั่วโมง ใครกินได้น้อยที่สุดเจออะไรไม่รู้แต่ที่รู้ไม่ดีแน่นอน นี่ครับเงินครับเชิญเลยครับ โอ้เดี๋ยวนี้หัดไหว้นะครับ เบฟก็อยู่กับพี่ก็มา 4-5 ปีแล้วปาก็อุ้ยก็ถือว่าอยู่นานนะจะ2ออฟก็ 6 เดือนฝากดูแลน้องหน่อย น้องอาจจะแบบยังไม่ค่อยรู้ว่าอะไรควรไม่ควรแต่ก็ต้องแบบปรับปรุงกันไป มีอะไรก็ฝากแนะนำหน่อยหนักหน่อยเนาะ
ครับพี่
<laughs> เหมือนเดิมครับ มีเวลา 3 ชั่วโมงด้วยงบ 300 บาท อาหารไหนที่กิน แล้วมีคำซ้ำมากกว่า 2 พยางค์ขึ้นไป เราจะไม่นับคะแนน ใครกินได้น้อยสุดคนนั้นโดนบทลงโทษ และครั้งนี้เพิ่มกฎหน่อยดีกว่าเพิ่มความสนุกสนาน ทุกๆเงิน 50 บาทที่เหลือเท่ากับ 1 คะแนน
ไม่หรือไม่กินเลยดีวะ
<laughs> เปลี่ยนใหม่ทุกๆ100 บาทดีกว่า เดี๋ยวแม่งไม่กินเลย ถ้า <laughs> เกิดว่าตอนนี้นะครับ เรามี 300 บาท เราจะมีอยู่ 3 คะแนน ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ เจอกันอีก 3 ชั่วโมง ใครแพ้ก็วันนี้หนักหน่อยอ่ะเดี๋ยวขอเชิญ 3 คนนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเหลือฟ้าไว้คนหนึงก่อน มีอะไรคุยกับฟ้านิดนึง พูดขายเสื้อให้พี่นะ
ขายเสื้อตรงนี้
อ่ะขายเสื้อเลย
ไม่ไลฟ์หรอ
ไม่ไลฟ์ไม่ไลฟ์ชวนขายเสื้อเลย
ทุกๆ 1,000 ตัว เราจะได้ฮัวยู1ตอนนะทุกคน ฝากซื้อด้วยค่ะ
แค่นี้เหรอ
ลายสวยมาก
ไม่มีแบบผ้าอะไร
ผ้าคอตตอน 100%เสื้อเรามีสีสองสีค่ะ
สีอะไรบ้างครับ
สีขาวกับสีดำ
มีกี่ไซส์ครับ
44 46 48 50 52 54 56
โอเค อันนี้คือไซส์เท่าไหร่ครับ
อันนี้คือไซส์ 44
ถูกต้องครับผม ราคาเท่าไหร่ครับคุณฟ้า
690 บาทเท่านั้น
ซื้อได้ที่ไหนครับผม
ซื้อได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลย หรือว่าไลน์แอด
อ่ะ QR code ไหมเดี๋ยวทำ QR code ชูมือหน่อย เดี๋ยว QR code เด้งสแกนเข้ามาเลย
ตรงนี้เลยครับ
ฝากอุดหนุนด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าหาตังค์ทำหัวอยู่
ได้
เจอกันอีก 3 ชั่วโมง มีสีเหลืองอะไรแนะนำปะ
นี่
อะไร
ขี้
ให้กูกินขี้หัวจะปวด ตื้อเลยว่ะ สีเหลือง 300 บาท เฮ้ย แบงค์ใหม่เหรอ แต่มันดูแบบไม่เก่าเลยครับ แต่ว่าลายมันแบบตรงเนี้ยครับด้วยมันเขียนว่าดูเห็นตรงนี้ไหมสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ปี 2311 ถึง 2325 มีใครรับซื้อไหมครับทุกคนผมขายแบงค์ร้อยนี้ครับ 10,000 บาท 100,000 ดีกว่า ติดต่อมานะครับ
ก็วันนี้เราไม่แพ้แล้วค่ะ เพราะว่าเรามากับเฟิร์น เราไปตลาดกันดีกว่า เพราะว่าเราไม่ได้ไปมานานมากแบบมากๆของจริงอะไอ้ทองหยิบทองหยอดนี่ถือว่าเหลืองปะเหลืองเหรอเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ว่ามันเหลืองจริงไหมแล้วก็มีอะไรเหลืองบ้างไป
นี่ฮะมาม่าสีเหลือง มาม่าเปล่าก็อร่อยเว้ยโอเคครับไปดูของต่อไปเลยครับผม
เอาดีครับ วันนี้สีเหลือง เอาแบบถูกๆอะป้า ถูกๆ ป้าแบบเอาน้ำสับปะรดเทให้ผมใส่แก้ว งั้นเดี๋ยวผมมาเอาแล้วกัน
ที่คิดออกเนี่ยน่าจะเป็นไก่ย่าง5ดาว กินอะไรแถวๆนี้แม่งชอบพวกแม่งเกี๊ยว
เออวะ
เอาเกี๊ยวหนึ่งครับผม อันนี้เป็นเกี๊ยวอะไรครับผม
เกี๊ยวหมูเด้งแล้วก็
อ๋อ ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับเนี่ย ครับผม แล้วเดี๋ยวเราเข้าเซเว่นต่อง่ายนะจริงๆกินสีเหลืองอะแต่เดี๋ยวเราจะหาอันที่ราคาถูกที่สุดก่อน เหลืองแน่นอนก็แบรนด์เกาหลีอะไม่น่ามีใครซ้ำกับกูเลยโอเค
เราเจอนี่ครับทุกคน ไอศครีม25 บาทแต่ว่าราคาพิเศษเหลือ23 บาทมาลุ้นกันว่าข้างในสีเหลืองไหม เยสสีเหลืองอยู่ นี่ถือว่าเหลืองไหมครับ
เหลืองครับ
แล้วรสมะม่วงครับรวม23 บาทไม่ดำแน่นอนไทโรโย
วันนี้เรามาตลาดมีนะคะทุกคนก็เดินมาปุ๊บเจอเลยแบบชิลค่ะ สีเหลืองไหม เดี๋ยวเรารออุ่นแล้วเรารอกินเลยเดี๋ยวหนูมานะคะ เหลืองวะ อ่อยเลยวะ อุ้ยเวลมันแบบชนะก็คือแบบง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอขอบคุณค่ะ นี่เหลืองอ่อยเลยค่ะทุกคน เหลืองแบบเหลืองของจริง ส่วนว่าเราไปเดินดูก่อนดีกว่า ถ้ามันไม่มีค่อยว่ากัน ไป เราไปฝั่งนี้
เรามีพี่นี่เว้ยมีเต่าทรงพลัง อันนี้เหลืองชัวร์ผมว่าต้องอันนี้แหละเต่าทรงพลังเต่าทรงพลังโซดา15 บาท
มีสีเหลืองไหมครับ ขายป่ะแบ่งขายป่ะ เอาบาทหนึ่งโอเคครับอันนี้เหลืองนะพี่นะ
อร่อยเยี่ยมแล้วก็ต่อมานมซันชายเดลี่เหลืองนะบอล เหลืองนะเหลืองนะโอเค โอเคครับอย่างที่สองผ่านไป เดี๋ยวเจอกันอย่างที่สาม
และตอนนี้เราก็อยู่กับร้านขายของชำเจ้าเดิมครับเจ้าประจำอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับแม่ ถั่วเหลืองเท่าไหร่ครับแม่อันนี้ครับแม่ ใกล้ๆนี้มันจะมีร้านขายของชำอีกร้านนึงครับเดี๋ยวเราเดินไปดูก่อนว่ามีขายอะไรไหม
เปิดบ้างไง
เปิดว่าได้ เนี่ยน้ำผึ้งก็เหลืองละพี่
เดี๋ยวเราไปเดินดูก่อนเผื่อแบบ
mark ไว้นะพี่
mark ไว้เพราะว่าอย่างน้อยคำมันอะไม่เหมือนใครถูกปะ แต่เราต้องไปดูอย่างอื่นก่อนว่าเอ้ย มันจะมีอะไรที่มัน ใช่
นี่เขาเรียกว่าอะไรนะถั่วทองใช่ไหมครับได้แล้วครับถั่วทอง10 บาท มันคือขนมนี่เว้ยเคยกินปะ
เหลืองนะ โอเคพี่ระหว่างนี้เดี๋ยวไปเอาน้ำสับปะรดก่อนพี่แต่เดี๋ยวกินสปอนเซอร์ บาทเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่นะลูก20 บาทได้ไหม
ได้ขอบคุณมากครับ แอนต่อครับ
มี M100 ไหมแม่ M100 ก็สีเหลืองด้วยเอา M101 ครับ
เมจิกเทอร์บิน5 บาทไปเอานี้แหละนี่ไม่เกี่ยวอันนี้ผมซื้อแยกเองนะครับผมเหลืองไหมโอ้โหอลามมาเลยอาจจะมีน้ำตาลแซมนิดนึงไปดูเมนูต่อไปของผมเลย
เราใช้เงินไปทั้งหมด22 บาทได้มา2อย่างนะครับอันนี้12อันนี้10 บาทก็มี M100 อย่างแรกเลย M150 เหลืองเข้ม แล้วก็อันนี้ ไม่กินแล้วอร่อยมาก
อุ้ยเหลืองหมดเลย ขนมจีบก็เหลือง เอาไงดีวะเฟิร์น
ฝีมือมีเปอร์เซ็นต์ชนะสูงมาก
เอาไงดีวะเฟิร์นหวังว่าจะไม่มีใครมาที่นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราเดินดูก่อนปะ
เอาเกี๊ยวไม้หนึ่งฮะเหลืองไหม เมื่อตอนแรกที่เราไปเราเห็นพี่เวฟกินใช่ไหมแต่พี่เวฟกินเกี๊ยวหนึ่งเกี๊ยวนึ่งกับเกี๊ยวทอดซ้ำกันแค่เกี๊ยวซ้ำกันแค่พยางค์เดียวเหลี่ยมหน่อยเหลี่ยมหน่อยโดนเหลี่ยมมาเยอะละ
ลุงสวัสดีครับ รบกวนหน่อยนะครับลุงพอดีว่ามาแข่ง กินตามสีเหลืองวันนี้ลุงเขาปิดนะครับแต่ผมมาซื้อ10 บาทนะครับลุงพี่ชายครับ เส้นราดหน้าเหมือนเดิมครับตอนนี้เราได้4 อย่างแล้วนะครับภายใน10 นาที รู้เปล่าวะ5 อย่างนะ โอเคครับเดี๋ยวไปกันดูกันต่อดีกว่าว่าจะกินอะไร
มีขนมปังปิ้งไหมครับ เอาเป็นไส้คัสตาร์ดครีมหนึ่งครับผมผ่านมาผมเห็นไก่ปอนพอดีเหลืองแบบอีกนิดนึงจะไปบวชแล้วอะเดี๋ยวเรามาดูร้านเบเกอรี่ต่อนะครับ ไหนเฮ้ยไอ้ปอนตาดีเค้ก เนยสวีท เมนูที่3เดี๋ยวเราไป เราดูขนมปังกัน
เกิดเรื่องแล้วครับทุกคนฝนลงเม็ดครับทุกคนปล่อยๆอาจจะยังไม่แรงมากไม่รู้ว่าออฟโกเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดฝนตกหนักออฟโกก็ต้องอาจจะขับไม่ได้หรือไม่ก็ตากฝนก็ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องไปลุ้นเอานะน้องชายเลือกเองที่จะขับมอเตอร์ไซค์สู้ๆกันน้องกินเอ็มร้อยก่อน
เฟิร์น มากับพี่ทุกคลิปเลยได้ปะคือเกินไปอ่ะคือเฟิร์นแบบเดินปุ๊บเฟิร์นหยิบปั๊บเหลืองเลย
เหลืองยันหลอด
อร่อย
ใช่เขาบอกว่า
15 บาท
ผลไม้สด
ผลไม้สดทำเองเสาวรสเดี๋ยวเราไปซื้อเกี๊ยวกัน อีเฮ้ยเต็มไม้เต็มมือแล้วอ่ะ
มาอยู่ในบิ๊กซีครับผมมานั่งคิดอะขนมทุกอย่างอะมันเหลืองหมดอะไรก็ได้มันซ้ำอยู่แล้วครับ เหลืองแน่นอนครับลืมไปวันนี้วันจันทร์นะครับข้อเสียคือตลาด จะไม่เปิดวันจันทร์จะยากนิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวไปดูกัน
ฝักเท่าไหร่ครับผม ถุงละ20เอาถุงหนึ่งครับคุณยาย Yeah this is the ข้าวโพด อย่างที่สี่ ข้าวโพด20 บาทใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมง ไวอยู่นะเจอกันเมนูต่อไปครับทุกคน เดี๋ยวผมรอไปเอาขนมปังด้วย
แม่มีกล้วยขายไงบ้างอะแม่แม่ขายเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นหวีเหรอครับ
มันจะเป็นที่ค่ะ30 บาท
กล้วยอะไรครับแม่
กล้วยหอม
กล้วยหอมกล้วยหอม30 บาทเดี๋ยวเรารีบก่อนครับทุกคนเข้าโลตัสกัน เซเว่นเดี๋ยวเข้าไปเซเว่นอื่น
อร่อยเลย
อร่อยเลยเดินไปกินไปเมื่อกี้ได้มาอีกอย่างหนึ่งน้ำชาเขียว
น้ำผึ้ง
มะลิ
ชาเขียวมะลิน้ำผึ้งมะนาว
แบรนด์เขาอะชื่อว่าโอชายะแสดงว่าเราต้องเป็นโอชายะปะ
ใช่
เรามาที่เนี่ยเราได้5 อย่างรวมปลาหมึกที่กินไปแล้วนะ
เกี๊ยวทอดในมืออีกพี่สาว
ใช่เหลืออีก70 บาทซื้ออะไรก็ได้70 บาทแล้วก็อีก100เราเก็บไว้เป็นคะแนน
ได้
นี่เหลืองนะเหลืองหรือส้มเอาให้ตัดสินใจเลย
ในตาผมมองว่าเหลือง
ในตาน้องมองว่าเหลืองพี่ก็โอเคแล้วอันเอา3 ชิ้นเอาสีเหลืองเหลืองพี่เขาบอกว่า ห้าม ไม่อร่อยไม่ต้องจ่ายเงินถ้าใครอยากกินฟรีก็บอกไม่อร่อยนะฮะหยอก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 ผมหยอก นี่อร่อยจริง อันนี้มันมีงาด้วยอันนี้ถีบพี่เหรอ อ๋อเรื่องสุขภาพ
มาครับร้านประจำครับมะม่วงเท่าไหร่ครับ เอาถุงหนึ่งครับเดี๋ยวมาเอานะครับลุง นี่เดี๋ยวเดินดูตรงนี้เราไปเอาไก่ทอดก่อนเจ้าประจำไม้10 บาทใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ ไปจะได้ไม่เสียเวลา
น้ำกาโตะรสแบบว่าวิตามินซีนะครับสีเหลืองนะครับทุกคน เจอเมนูต่อไปครับที่ไม่ใช่น้ำมันพืชกับไอ้สกอตไบรท์
แม่ครับนี่เท่าไหร่ครับเจอนี้กันทุกคนโดนัทยังมีรู้20 บาทนะครับขอบคุณครับอาจจะเร่งนิดนึงครับทุกคนเพราะว่าฝนมันแบบมันจะตกแหล่ไม่ตกแหล่แล้วผมกลัวกล้องเปียกทั้งหมดซื้อมาจาก3ร้านนะครับก็อย่างแรกเลยก็คือนี่กล้วยนะครับแล้วก็เมื่อกี้ไปโลตัสแต่สิ่งซื้อนี่มา กระทิงแดงเขาบอกว่าไม่ควรกินเกินวันละ2 ขวดเพราะอะไรแล้วอีกอย่างหนึ่ง ทำไมมันต้องเป็น ขวดสีนี้ ทำไมไม่เป็นขวดสีอื่นก็ใครรู้บอกหน่อยว่าเพราะอะไรตอนระหว่างตอนวิ่งข้ามถนนมาเราไปเจอนี่ครับ โดนัทของคุณแม่ นี่เก็บไปก่อน เก็บไว้กินที่บ้านไอ้ของดี
10 บาท เกี๊ยวไม่เกี่ยวของพี่เบ๊บนะพี่เบ๊บเกี๊ยวนึ่งอันนี้เราเกี๊ยวทอด ขออนุญาตกินก่อนครับเดี๋ยวไปเมนูต่อไปเลย
ขอบพระคุณมากนะครับคุณยาย อยากกินขนุน เอาว่าครับ มัน ก็ครับเดี๋ยวเดินไปอีกสักแป๊บนึงเราเจอร้านขายของชำตอนมาอีก2 ร้าน
ผมขอซื้ออันนี้ลูกหนึ่งได้ไหมครับมะเขือป่ะครับเขาเรียกมะเขือป่ะ สีเหลืองครับเอาสีเหลืองเลยครับผมขอซื้อเป็น10 บาทละกันนะครับผม ได้ครับโอ้ยขอบคุณมากครับ
มะเขือ10 บาท
ไปแบงค์ มันไม่สีเหลือง
มันออกเหลืองอ่อน
ผมขอถามกรรมการแบบรุ่นใหญ่กัน เฮ้ยกรรมการบอกเหลือง กรรมการเขาให้เหลืองนะครับทุกคนก็ตามนั้นนะครับสุดท้ายแล้วกรรมการคือคนตัดสินนะครับทุกคนเราเหลือเวลาอีกประมาณ เกือบชั่วโมงกว่าๆใช้เงินไปประมาณ100
ขอบคุณมากครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ขอบคุณมากครับ12 2 ไม้12โอ้วันนี้ปีโป้ไม่เปิดจริงๆมีร้านปีโป้
ปังปิ้งคัสตาร์ดครีม ว้าว จริงๆกูกินแต่คัสตาร์ดก็ได้นะ เจอกันเมนูต่อไป
นี่จอดรถแป๊บนึงครับทุกคน ผมไปเจออาหารอย่างหนึ่งที่มันสีเหลืองแบบเตะตาผมมากสีเหลืองเลยครับทุกคน ไม้ละ15 บาท
ตอนแรกอะแย่แล้วเพราะว่าพาเฟิร์นหลงใช่ปะคิดว่าจะไม่มีเวลามาแล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังเหลืออยู่อีกประมาณครึ่งชั่วโมงชิวๆได้นมกล้วย อันนี้12 บาท
เขาเรียกว่ากล้วยอะไรครับ กล้วยฉาบ ถุงเท่าไหร่ครับ 35งั้นเอาก็ได้ครับกล้วยฉาบครับ
ผมไม่แน่ใจครับว่าเอ็มร้อยเหลืองป่ะ เหลืองป่ะ
เหลืองเหลืองมันเหลือง
เออว่ะ
โอเคครับทุกคนนี่อันนี้จากร้านค้านะครับเป็นถั่วจำไม่ได้ครับว่าถั่วอะไรแต่ตอนเด็กชอบกินมากนะครับเพราะว่ามันถูกแล้วก็อิ่มนะครับ ถั่วอะไรสักอย่างหนึ่งเจอกันเมนูถัดไปครับ
เต่าบินทรงพลังสีเหลืองราคาแค่15 บาทแล้วก็เราเจอนี่กันทุกคน เย็นเย็น ตอนนี้เราเหลือเงินประมาณ180 บาทใช่ไหมผมว่าจะเหลือเงินไป100เป็น1คะแนนใช้แค่80 บาท เหลืองแน่นอนนี่ก็เหลืองครับทุกคน
มันหวานน้ำขิงถุงเท่าไหร่ครับ เอาถุงหนึ่งครับชิบหายแล้วอ๋อมันเป็นหลอดโอเคครับ
พี่พูดแค่ว่าเหลืองไหม เต้าหู้ไม้หนึ่งครับ เข้าสู่ร้านประจำอีกหนึ่งร้านครับ เย็นนี้ ขอบคุณครับ
เอาไก่ไม้หนึ่งครับเหลืองไอปอนบอกเหลือง เหลืองครับ
ไก่ไม่เหลืองไม้แทนไม้เหลือง
ถ้ากูกินไม้เจอกันเมนูต่อไปครับอันนี้ไก่10 บาทถูกมากอุ้ยชิ้นเบิ่มๆเลยครับทุกคน
เย็นหัวน้ำหนักขึ้นในวันนี้ กินแต่ละอย่าง อันนี้ก็สีเหลืองนะทุกคนนี่ให้ดู เหลืองอ่อน ตอนนี้เราก็กินได้ทั้งหมด9 อย่างใช่ไหมเหลือเงินอยู่ประมาณ50เดี๋ยวไปหาซื้อเลห่อเล็กไข่ของชำแล้วก็เข้าเซเว่นจบครับทุกคนก็ได้ประมาณตอนนี้9 อย่างเลยใช่ไหมเลเป็น10เซเว่นอะไรสักอย่างเดี๋ยวซื้อฮอนได้ทุกคนเป็น12แล้วก็เหลือเงิน100 บาทเป็น13 คะแนนก็นี่คือแผนเราในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราตามล่า หาของทั้งหมดก่อน let's go
สีเหลืองเนาะ สีเหลืองค่ะเอานี้ค่ะ ตอนนี้พี่อะ อยากกินนมเว้ย เฮ้ย เหนื่อยใจว่ะ
ตอนนี้ก่อนแล้วกันกล้วยฉาบใช่ไหม สีเหลืองครับ กินไงวะมันหวานน้ำขิงนะครับ20 บาทเราอยากได้แค่มันหวานแหละ
มาเจอนี่ครับฟักเงินเท่าไหร่ล่ะ มันกินได้เลยใช่ไหมครับ อร่อยครับปลานึ่งได้พอดีเลยครับ
จะเจอโดนัทครับผม สีเหลืองนะครับขอบคุณมากครับได้เยอะจัดเลยเนี่ยกูไม่รู้ว่ากูจะกินอะไรแล้วตอนนี้ เหลืองๆเมนูที่10
เนี่ยคือสิ่งที่เราอยากกินนะฮะ มันหวาน โอเคครับเดี๋ยวไปเจอเมนูต่อไปว่าจะได้อะไรอันนี้ตันแล้วนะไม่รู้ว่าจะไปกินอะไรต่อละ
เราเหลือเงินเท่าไหร่นะแบงค์ ประมาณ48 บาทเอางี้เดี๋ยวขายของชำกับขนมอ่ะพี่ให้แบงค์เลือกแล้วแต่เลยเอาอะไรก็ได้เดี๋ยวดูนะครับว่าของที่ ไอ้แบงค์ซื้อมันจะเป็นยังไง
เฮ้ยเขาขายอะไรอ่ะพี่
โรตี
ตีเหลือง ไม่ใส่ไข่ด้วย
แน่ใจ เอาธรรมดาหนึ่งค่ะ เก๊กฮวย เหลืองไหม
เหลือง
เท่าไหร่คะ 10 บาท
ยูโรคาสตาร์ดเค้ก ร้านขายของชำครับ ได้ครับ ถั่ว ป้าเขาแนะนำมาใช่ป่ะอันนี้ถั่วนะครับ ของงบ แล้วบอยครับ
เราได้นี่เย็นเย็น รสเก๊กฮวย สีเหลือง เมนูที่11เจอกันเมนูต่อไป
มึงจะให้กูกินน้ำเมื่อไหร่ มึงไม่กะให้กูได้กินข้าวเย็นเลยไงแม่งน้ำกี่ขวดปวดท้องหมดแล้วเนี่ยอันนี้เป็นดีโด ตอนนี้เหลือเงินประมาณ128 บาทครับเดี๋ยวจะไปเซเว่นอย่างสุดท้ายมึงไปซื้อในเซเว่นมาเลยแต่กูขออย่างเดียวไม่เอาน้ำแล้ว
นี่เหลืองปะ ไม่ใช่เยลลี่นะ อันนี้ฮาริโบกัมมี่ถั่วพิโดนัทโคตรเหลือง ผมบอกเลยว่า EP นี้ผมเอาจริงมากๆ
เราจะลองไปถามว่าขอซื้อเส้นหมี่เหลืองแยกได้ไหมสวัสดีครับ จะขอซื้อหมี่เหลืองลวกแยกได้ไหมครับ ไม่ได้ ขายยังไงครับ งั้นผมเอาก้อนหนึ่งครับได้แล้วเว้ย10 บาทหมี่เหลืองลวก ทำไมกูไม่นั่งกินในร้านวะแต่ด้วยก็จบละ9 อย่างครับหมี่เหลือง10 บาท
โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ผมไปร้านสะดวกซื้อข้างหลังนะครับมี M Sport แล้วก็ได้นี่มาวัฟเฟิลคลิปก็น่าจะเป็นวอยแหละขออนุญาตไม่ได้ถ่ายลงไปดูนะเพราะมันอยู่ใต้ตึกแล้วก็บวกกับแบบหน้าตึกเขามีคนเขาโกงกันอยู่นะครับทุกคน พูดหนีปอนพูดหนีพี่ก็สบายใจ เจอกันเมนูต่อไปครับ
ซีเจครับ ของพี่แอดคาราบาวอันนี้เหลืองแน่นอนผมมั่นใจ ในสตูผมกินโคตรบ่อย ที่มันหมดไวเพราะหมดเพราะผม18 อย่างเจอกันอีก20 อย่างมาเพิ่ม
จัดการเลยน้องเอาคมๆนะซื้อฮอนได้ลูกอมก็ได้บาทหนึ่งอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่น้ำหวังว่า แบงค์จะไม่ซื้อน้ำให้พี่กันน้องพี่กินเยอะแล้วน้ำ
แล้วถ้าแปดอย่างนะทุกคนคือตอนเนี้ยในพุงอ่ะมีแต่น้ำแล้วปวดฉี่มากนี่แล้วก็ได้วิตาซีมา นี่เหลือง เหลืองจริง โอ้พี่ว่าเราต้องไปว่ะโอเคคลิปนี้เราจะไม่หวังนะคะทุกคนก็ เป็นกำลังใจให้เราด้วยไปรับบทลงโทษกันดีกว่า
ใช่เอาอย่างนี้เลย
เอางี้เลยเราต้องพูดไปก่อนเพื่อให้ฟ้าฝนเป็นใจว่าแบบเฮ้ย
เดี๋ยวเขากลั่นแกล้งเราไม่
ใช่
ไม่อยากโดนเหรอ
อะฮะ
มันฝรั่งทอดครับ30 บาท
นี่ครับทุกคนวอลครับ วานิลา เย้ สีเหลืองนะครับ เมนูที่ 14เมื่อกี้ผมเจอโดนัทครับทุกคนเอา บาวาเรียครับผม อันเดียวครับบาวาเรีย32 บาทเหลือง เหลืองนะครับ เจอกันเมนูต่อไปครับ
อันนี้เรามาอยู่หน้าโรงเรียนนะฮะเอาเก๊กฮวยแก้วหนึ่งครับแม่เนื้อนะ เอาโตเกียวไส้หวาน หนึ่งอันฮะ สีเหลืองเก๊กฮวย โอเค กลับเลยได้ไหม ไม่ไหวแล้วว่ะ เฮ้ยเรามีตูดไก่เราไปกินตูดไก่ข้างใน
ได้พี่
แบบ
บิสกิตโอเค
รสชีส กี่บาท
10 บาท เหลืองนะพี่
ได้ไม่กี่โอเคไหมครับ10 บาทก็ตอนนี้เราใช้เงินไปเท่าไหร่ไม่สำคัญแล้วเราเหลือ100ตอนนี้เหลือ15 ที่หมดเวลาแล้วเราก็เข้าบ้านเลยกันก็มาลุ้นกันว่า13คะแนนเราจะพอไหม
อันนี้คือเกี๊ยวอะไรครับ เอาเกี๊ยวไก่สับขอบคุณมากนะครับ20ได้ป่ะครับ เอาอีก5อย่างแล้วกลับเลย
อันนี้แยกขายให้ผมได้ไหม อะไรไม่รู้อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอินทผลัม
อินทผลัม
เอาสัก20 บาทนะผมแล้วมันกินยังไงฮะเริ่มต้น อ่ะ
แล้วก็เอาเม็ดมันออก
นี่คืออินทผลัมนะครับทุกคนใครไม่เคยกินผมก็ไม่เคยกินเหมือนกัน อารมณ์หนึ่งเหมือนสาลี่ ป่ะ
กรอบ
ไปกรอบๆเหมือนสาลี่แต่ก็ไม่ใช่ว่ะโอเค12 อย่างเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเคลียร์ของทั้งหมดของผมก่อน
กล้วยฉาบ แต่มันจะเป็นกล้วยพยางเดียว รถจอดนี่แต่ตัวเดินมานี่ <laughs> ใครจะหยุดไอโกได้ ขนมเปี๊ยะ6 บาทใช่ไหมครับพี่เหลืองอยู่ ข้างในก็เหลืองแอบเหลืองครับเดี๋ยวกินกันต่อ
ในขณะที่เราจะกลับเราเจอโตเกียวครับเหลืองแน่นอนอุ้ยทุกคนดูเชี่ยเยิ้มๆเลยโหไม่ได้กินนานมากฮะ รสชาติในวัยเด็กอย่างที่16ครับยิ่งใจอยากได้20มาก แต่น่าจะสุดแค่17นะครับทุกคนก็เจอครับ
ป่ะเหลืองครับเหลืองแน่นอน เพราะมันเนิร์ดติดห่วย ไปกันต่อครับทุกคน
คาราบาวสปอร์ตคล้ายๆเอ็มสปอร์ตเลย เจอกันสตูครับทุกคนมาดูกันว่า17อย่างเนี่ย มันจะมีใครได้เยอะกว่านี้วะ โก้ก็เป็นไปได้นะ
นี่ครับผมขอซื้อไข่ลุง เหลืองเนาะเอ้ยลุงทำให้มันเหลืองได้ปะอันนี้มันยังมีขาวอยู่เอา
เดี๋ยวลุงเอาเหลืองออกให้เอาขาวออกให้
นี่ครับลุง5 บาทจ่ายก่อนเลย
นี่
โคตรอร่อยขนมจีบป่ะครับลุง20มีไหมแบบ20อ่ะ25 25ก็เหลือ22ลุง20ไม่มีเลยเหรอ
ได้
แบ่งขาย20ให้มันอุ้ยขอบคุณมากลุงแต่ให้ปริมาณ20นะไม่ต้องแถมนะ เหลือ2 รอบ
และแล้วก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วครับเวลาที่เรารอคอยเป็นไงทุกคนมั่นใจกันไหมครับ
มั่นใจครับค่อนข้างมั่นใจนิดนึง
แล้วเป็นไงบ้างครับพอมีเงิน100 บาทแล้วแบบ1 คะแนนทำให้เราคิดเยอะขึ้นไหม
คิดเยอะคิดเยอะ
ทำไมไม่คิดเลยวะ
เราใช้ปกติเหรออ่ะก่อนที่เราไปประกาศคะแนนกันเดี๋ยวเราแบบ อัญเชิญบทลงโทษกันดีกว่าขอเชิญน้องอาร์ตหน่อยครับตรงกลางเลยครับ แนะนำบทลงโทษหน่อยครับ นี่คือบทลงโทษของเราในวันนี้ครับ มันคืออะไรครับ
เลมอนขมิ้นภูเขาไฟครับ
โอ้ย
มันใช่ของกินใช่ไหมพี่
กินได้
กินได้
มันจะเผ็ดๆหน่อย
บอกเลยนะครับว่าแต่ละคนก็กินก็ค่อนข้างเยอะกันมากนะครับไอ้โกะ
โกซัดไปเท่าไหร่พี่
ประมาณ24 อย่างใช่ไหม25 อย่างนะครับก็ เอาโอเคงั้นเดี๋ยวเริ่มจากโก๊ะกันเลยดีกว่า อย่างแรกโก๊ะกินนะครับก็คือข้าวโพดอ่อน1 บาท
ข้าวโพดตำไหม
ข้าวโพดซ้ำครับ
ซ้ำไปแล้ว
สปอนเซอร์ไม่มีให้กินเหรอ
ไม่มีพี่
น้ำสับปะรด
ซ้ำคำว่าสับปะรด
โอเคมันมีเมนูอื่นนะครับที่มีสับปะรดเพราะงั้นก็คือจะตัดนะครับแคบหมูสีเหลืองเหรอวะ
อ้าวกรรมการบอกเหลือง
เพราะว่าวันนี้ได้คอมเมนต์ลันแล้ว
เอาแต่เหลืองจริง
เส้นหมี่กรอบ
ราดหน้า
มีใครกินเส้นหมี่ไหมครับ
ราดหน้าหมี่กรอบ
เกือบแล้วไอ้ปอน
กินแล้ว
แต่ว่าหมี่กรอบมันสีเหลืองเหรอวะ
เหลืองนะ
เหลือง
เหลืองเหลือง
โอเค
กรรมการบอกเหลือง
โอเคครับฮานามิ
สีเหลืองฮานามิอ่ะ
เหลือง
สีจืด
ไอโดงว่าไง
มันก็เหลืองๆนะพี่
ไอโดงว่าเหลืองก็เหลืองนะไปคอมเมนต์ในโดงนะ
ได้โดนนะ
หายละ
โอเคแล้วก็ไก่ทอดไก่ทอดซ้ำไหมครับไก่ทอดซ้ำเบฟนะครับ มะม่วงถามพี่ ขนุน
ขนุน5
หมดเลยปะเนี่ย
หมูสะเต๊ะ
6
M150
7
3
3เหรอ
3
เต้าหู้ทอดไอ้โกมันอาหารมันเก่งว่ะ
7
เยลลี่อะไร
เยลลี่รสเลมอน มีช้ำเลมอนไหม
ไม่มีนะครับฟักทอง
9
ยูโรเอ้ยยูโรมันไม่เหลืองเหลืองหรอวะ
ถ้าแบะออกมามันเหลือง
ไม่ข้างนอกก็เหลืองเป็นเหลืองทอง
โอเคโอเคโอเคฮาริโบ
ให้มันชนะ
โอเค
11
ถั่วเหลือง3ครับอันนี้โลโลคอสเตอร์
มันส้มไม่ใช่เหรอ
เหลือง
เอ้ยแต่มัน
รส
อ๋อผงมัน
พูดเบาๆ พูดดังแล้วเดี๋ยวคอมเมนต์นี่ เหลืองไหมครับ โดนัทว่าไง
ก็มันเหลือง
กูว่าคลิปนี้ไม่ได้อยู่ที่โกแล้ว
ผมว่าโดนผมโดนแล้ว
อยู่ที่กรรมการและมึงตัดสินมั่วมันฝรั่งทอดอันนี้คืออะไร
ไม่ใช่เฟรนช์ฟราย
คือมันเอาเป็นมันทอดอ่ะ
ใช่มัน
โอเคมีไหมครับ เกี๊ยวไก่สับไม่มีนะครับโอเคกล้วยฉาบ
ซ้ำ
โอเค ขนมเปี๊ยะ ก็กินขนมเปี๊ยะนะครับขนมเปี๊ยะมันมีซ้ำกับน้องฟ้านะครับฟ้ามีคำว่าขนมเหมือนกันฟ้ากินเป็นไอ้นี่ขนมรังผึ้งนะครับเพราะฉะนั้นมันถือว่าซ้ำนะครับเย็นเย็นรสเก๊กฮวยอันนี้ซ้ำพี่ครับ
ครับ
ไข่นกกระทาทอดซ้ำพี่ครับขนมจีบ
ซ้ำตัวเอง
ก็ซ้ำตัวเอง
ซ้ำตัวเอง
มีซ้ำฟ้านะครับขนมนะครับเท่ากับว่าโก้นะครับได้หมด14คะแนน
ว้าว ที่จริงไม่ต้องนับมันก็ได้นะ
เออไม่ต้องนับ
ต่อไปคนที่กินเยอะ2ลงมานะครับเป็นเบฟกินได้หมด17อย่างนะครับก็
วันนี้มาตึง
กินอะไรกันมาวะ
โอเคอย่างแรกนะครับเกี๊ยวหมูเด้ง ไม่มีนะครับ
ที่ไปหา
หนึ่งครับ
นมซันชาย
หนู
ฟ้านะครับซ้ำนะครับ
ตอนชาย
เค้กเนยไม่มีนะครับกินข้าวโพด
สาม
ข้าวโพดซ้ำนะครับกาตก
มีเหลือง
โอ้โหให้เขาไปเถอะ
ไม่ซ้ำนะครับแล้วก็มีถั่วเหลือง
โอเค อันนี้น่าจะ
ถั่วเหลืองซ้ำครับ
ซ้ำ
ไก่ทอดซ้ำโก
สามโป๊ะ
มินิโดนัทอ้าวซ้ำผม เย็นเย็น
รถเก๊กฮวย
รสเก๊กฮวย
โอ้ย
ซ้ำผม
ซ้ำพี่
ไม่
เอ็มสปอร์ตว้าวไม่มีนะครับ
ไม่มีหนี เอ็มร้อยมา
แล้วก็มีวาฟเฟิลไวท์ไม่มีนะครับ
ผ่านแล้ว
วอลครับ
ไอติม
มีแต่อันแปลกๆบาวาเลียวไม่มีนะครับ
บาวาเรีย
อันนี้หนักอันนี้หนัก
แล้วก็กินปังคัสตาร์ด
สับไหน
คืออะไรวะกินกันได้ไง
แต่แม่งกินอะไรแปลกๆมามะเขือเหลือง
มะเขือที่เป็นสีเหลืองจริง
มันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยมันมีไหมมะเขือเหลือง
จริง
โตเกียวไส้ครีม
ซ้ำ
ซ้ำนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นคาราบาวอ้าวไม่ซ้ำนะครับเบฟครับได้หมด10คะแนนครับ
เฮ้ย ว้าว
เอา
เอาผมก่อน
ใช่
ออฟก่อนใช่ไหมครับ
พี่ออฟก่อนเลย
ออฟอย่างแรกออฟกินมาม่า
โอ้โหโคตรง่าย
มาม่า เอาคลาสสิก
เต่าทรงพลัง
นับ
สาม
ได้แล้วพี่เป็ดต้องไปเต่าบินแน่นอน
ถั่วเหลืองซ้ำนะครับอันนี้ทวินจัมโบ้อันนี้ไม่ซ้ำครับ
ไม่ซ้ำ
เกี๊ยวทอด
เกี๊ยวอะไร
เดี๋ยว
อันนี้ถือว่าไม่ซ้ำปลาต้องโก
นี่คลาสสิก
น้ำหวานในขิง
มันหวานพี่
อ๋อมันหวานในน้ำขิง
ตกใจน้ำหวานและน้ำขิง
กล้วยฉาบ
สามโก๊ะ
ถามผม
โอเคโตเกียว
สามเบฟ
มีเหลือง
ไม่ซ้ำ
มีเหลืองมีเหลืองสาม
โอเค เก๊กฮวย
สามโอ้คลาสสิก
อินทผลัม
นี่ของแท้
เฮ้ยไอ้ตรงนี้แน่เลยพี่โดนัท
ใช่
ออฟนะครับตอนนี้ได้ไป6คะแนนป่ะ
ใช่
6คะแนนแล้วครับแล้วก็เหลือเงินอยู่100 บาท
ชอบแบบว่า
ก็เป็นเท่ากับ7คะแนนครับรวมหมด
เฮ้ย7 คะแนน
ต่อไปเป็นน้องฟ้านะครับอย่างแรกฟ้านะครับไข่หมึกหนึ่งอย่างครับนับด้วยครับฟ้าขนมรังผึ้งอ่ะ
เหลืองเหลืองเหลือง
สามขนม
ขนมคำว่าขนมซ้ำนะครับเกี๊ยวไข่
ขนมขนมโต๊ะ
เกี๊ยวไข่
นกกระทา
ใช่
ซ้ำพี่เอง
อ้าวอย่างนี้ได้ลุ้นนะพี่เป็ด
เอาแล้วได้ลุ้นรู้สึกว่าตัวเองลอยลำแล้ว
ชาเขียวมะลิน้ำผึ้งมะนาว
เฮ้ย
โอชายะ
2นะครับเสาวรส
ไม่ซ้ำว่ะหากินยากด้วย
แล้วก็ซันชายไดอารี่
ถั่วอะไร
สาม
พี่เบฟ
ซ้
โรตี
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมคิดไม่ได้วะ
เฮ้ยแต่โรตีเหลืองกิน
เก๊กฮวย
สาม
3 แล้วก็สุดท้ายของประจำตัวฟ้าครับวิตาซี
มาตรฐาน
มาบ่อย ไม่มีนะครับ ได้ 5 คะแนน ฟ้าเหลืองเงิน 138 บาท ก็เพิ่มอีก 1 คะแนนเป็น 6 คะแนนครับ
เหลือ700ล้ำ
เฮ้ยนิดเดียว
อย่างแรกครับ พี่กินนี่มาไทยรอยัลไอติมM150
3
แล้วก็พี่กินถั่วเหลือง
3
ไอหลอดไอ้นั่น
ของผมใส่กล่อง
กล้วยมึงกินกล้วยอะไร
กล้วยฉาบ
พี่กินกล้วยหอมมาแล้วก็กินโดนัท
3
กระทิงแดง
พี่กินเอ็มเหรอพี่กินกระทิงแดง
ใช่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 
โอ้ตาแข็งเลย
ตาแข็งแล้วก็พี่รู้สึกว่าพี่ง่วงอยู่ พี่เลยไปซาเต่าทรงพลังเพิ่ม
เรียบร้อยตาเหลือง
3เกี๊ยวไข่
3
ดีโด
มีหลาย
โอเคดีโดนะครับ แล้วก็กินนี่ครับโอเคบิสกิต
เฮ้ยโอเค
เฮ้ยที่วางบนโต๊ะ
ไม่หมดแล้ว
หมดแล้ว
เย็นเย็น
3เอาแล้ว
เงินเหลือเอาแล้ว
แล้วก็พี่ก็เหลือเงินอยู่100กว่าบาท พี่ก็มี6คะแนนเท่ากัน
เอ้า
เย้
ตัดสินยังไง
จำนวนเงินไง
ผมกับฟ้าเนี่ยมี6คะแนนเท่ากันกรรมการเขาได้ประชุมกันแล้วสุดท้ายเนี่ยเราจะตัดสินกันที่ว่าเงินเหลือเท่าไหร่คนนั้นชนะ
แล้วฟ้าของฟ้าเหลือเท่าไหร่
ฟ้าเหลือมา
136
พี่ก็ลงท้ายด้วย8ไอ้แบงค์เหลือเท่าไหร่วะ 18 บาทผมเหลือ18 บาทครับ
เขาบอกว่า
ถ้าเขาว่าครั้งนี้คนแพ้ก็คือผมเองไอ้แบงค์มาเลยขอเชิญบทลงโทษในวันนี้นะครับ
อุ้ยเหลืองด้วย
เลมอนภูเขาไฟมรณะ
คนดูจะดีใจที่ไม่ได้เห็นผมกินแล้ว
เลยนะ
2 3
โอ้ย
ไม่เอามาจะเร็วแค่ไหนสุดท้ายก็แพ้ลาครับพอลาไปก่อน
ก็ไงก็คือ
มึงเห็นไอ้อาร์ตทำป่ะเวลาอาร์ตกินอ่ะ